ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาลอง โอนเหรียญฟรีที่ได้จากการโหลดบิตโหลดบิตปล่อยบิตนะครับ เป็นเหรียญBTT นะครับ ได้ครบ 1,000 แล้วสามารถโอนออกได้เขาบอกแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำการ ลองโอนดูว่ามันโอนได้จริงไหม password อะไรเนาะ ไม่ถูกอีกงานมาเลยจำ password ไม่ได้ เฮ้ย อ๋อ มันเป็นภาษาไทย เวน ผมจำ password ไม่ได้ <laughs> อะไรวะ ก็นี่นะครับได้แล้ว ได้แล้วนะครับผม เปิดเข้ามานะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คืออันแรกเนี่ย ที่ผมเคยไลฟ์บอกไปใช่ไหมว่า อันนี้คือที่เราปล่อยบิตแล้วเราจะได้ ค่าตอบแทน มาเป็นBTT นะครับ ส่วนเนี้ยเป็นกระเป๋า wallet ของผม ก็จะมีอยู่ประมาณแสน BTT ส่วนเนี้ยที่คือได้มาฟรีๆ ทีนี้ผมจะลอง โอนจาก ที่ได้ปล่อยบิตมาเนี่ย ปล่อยบิตโง่ๆเนี่ยได้มาเนี่ย ผมจะลองโอนมานี่ดูดิว่ามันจะมาไหม ผมก็จะโอนมา 1,066 ป้าบ send you are about to send 1066 BTC BT BTC โทษโทษ BTT กด send ปั๊บ Your transaction is pending. If you approve after 48 hours, please contact. โอเค บอกว่ารอ รอนะครับ แต่ว่าเนี่ย มันก็เพิ่มมานะ เห็นปะ ก็ได้แล้วอ่ะ ก็เพิ่มมา เดี๋ยวผมดู เนี่ยนะครับ มันเพิ่มมาแล้ว เห็นไหมบวกมา66เนี่ย เดี๋ยวผม ให้ดูก่อน นี่เห็นไหมครับ มันเพิ่มมาแล้ว เนี่ยที่โอนไม่กดโอนเมื่อกี้ได้เลย ค่าฟรีอยู่ที่ 0.01 TRX นะครับ เนี่ยได้แล้ว ตัวนี้ผมก็สามารถโอนกลับเข้า Exchange ได้เลย Exchange ที่มันมีกระเป๋า BTT นะ ผมก็สามารถโอนได้เลย โอนออกได้เลย ไปขายได้เลย ผมว่า มันก็ไม่รู้ดิ ผมว่ามันก็ได้ฟรีอ่ะ ไอเหรียญพวกนี้เวลาได้ฟรีใช่ไหม มันไม่ค่อยมีราคาสูงเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเวลามันพุ่งหรือว่าลาเวนเดอร์มาแล้วมันมีแท่งมหัศจรรย์อย่างเงี้ย เราก็สามารถโอนออกไปขายได้ นั่นก็คือแบบกำไรแบบฟรีๆเลย แค่เปิดคอม เนี่ย เปิดคอมปล่อยบิตโง่ๆเนี่ย ได้เลยนะครับ ผมไม่ได้เปิด 24 ชั่วโมงอะไรนะ ผมก็แค่เปิดตอนที่ผมใช้คอมแค่นั้นเอง ไม่ได้เปิดเยอะแยะอะไรมากมายเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ หวังว่าทุกคน ถ้าเกิดว่าใครแบบลองเปิดแล้วไม่เข้าใจอะไรก็ inbox คอมเมนต์ถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ มันก็ง่ายๆ แค่โหลดบิตมา โหลดบิตมาปล่อยบิต ปล่อยเนี่ย ปล่อย up speed ให้เขาโหลดอ่ะ ให้เขาดูดอ่ะ ปล่อยไฟให้เขาดูดอ่ะ แค่นั้นเลย แล้วเราก็จะได้อ่ะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาคำนวณยังไงนะ เนี่ย ถ้าผมสังเกตนะ ถ้ายิ่ง connected BTT user เยอะ ผมรู้สึกว่าผมจะได้เหรียญ BTT เนี่ยไวมากแล้วก็เยอะด้วยนะครับ ตัวเนี้ย ลองดู ที่ผมสังเกตนะ ก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรครับ แค่บอกว่าได้เหรียญฟรีแล้วโอนออกได้แค่นั้นแหละ